มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้คนหวังที่จะหวังว่าคนจะทำตามระบบทั้งๆที่การทำตามระบบมันเป็นการลงโทษเขาและการคดโกงนะฮะการหาช่องว่างการหาช่องโหว่และการเอาเปรียบระบบนั้นเนี่ยทำให้เกิดความร่ำรวยและเกิดความสำเร็จในชีวิต เอ่อไอตัวอำนาจในการพิมพ์เงินเนี่ยมันจะ attract the undeserved นะคือมันจะดึงดูดคนที่ไม่คู่ควรกับอำนาจนั้นเนี่ยเข้ามาหามัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกของของระบบตรงนี้นะฮะจริงๆเราก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่คำตอบคำหนึ่งที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าอำนาจนี้จะต้องอยู่ในมือคนดีหรืออยู่ในมือคนเลวแต่อำนาจนี้ไม่ควรจะอยู่ในมือมนุษย์หรือเปล่านะครับเราก็ควรที่จะไปหาสิ่งที่ถ้าจะมีอะไรทุกอย่างที่ใช้เป็นเงินนะฮะก็ควรจะเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ สมัยก่อนเรามีทองคำยุคสมัยที่มนุษย์ใช้ทองคำถึงเป็นยุคสมัยที่เป็นยุคเฟื่องฟูทางด้านศีลธรรมนะเป็นยุคที่เฟื่องฟูทางด้านศิลปะ เป็นยุคที่เฟื่องฟูทางด้านวิทยาการ เพราะว่าอำนาจของเงินเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของคนทำให้คนที่เข้าไปทำงานในด้านของการบริหารจัดการบ้านเมืองการปกครองต่างๆเนี่ยก็เข้าไปด้วยความต้องการในการทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองด้วย เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีอำนาจให้เขา exploit คนที่ต้องการ exploit อำนาจ คนที่ต้องการ exploit ผู้คนอื่นก็จะไปหาที่อื่นที่มันง่ายกว่าและมันคุ้มกว่านะครับก็จะไปประกอบกิจการทำแก๊งมาเฟียทำอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป แต่พออำนาจนี้มันไปอยู่ในมือตรงนี้เนี่ยนะมันก็เลยดึงดูดคนบางประเภทนะเข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งก็ก็เป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ว่าอย่างที่บอกคือบางอย่างเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเราต้องมองให้กว้างมองให้ทั่วโลก แล้วคุณจะเห็นว่าถ้ามันเหมือนเหมือนกันหมดแบบนี้ มันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะที่จะไปเปลี่ยนเอาคนนึงออกเอาคนนึงเข้าอะไรต่ออะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของบุคคลอีกต่อไปแล้ว มันเป็นปัญหาของ incentive system ในระบบ นะครับ คำถามพ่วงอันหลังนะ มีระบบแบบไหนที่ทำให้คนไม่อยากโกง กลัวการโกง ไม่อยากทำชั่ว มันใช้คำเป๊ะไปฮะคุณดำรงนะฮะก็ <laughs> ไม่ได้แล้วคุณเอาคำนี้ขึ้นรายการผมผมต้องพูดชื่อคุณนะนะก็ <laughs> ระบบแบบไหน ระบบที่ใช้ game theory ในการออกแบบนะครับผมผมโพสต์ไปในในใน Bitcoin Club ว่า ว่าเป็นระบบที่ทำให้การทำผลประโยชน์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ระบบที่ทำให้ผลประโยชน์อยู่เกิดจากการมีส่วนร่วมนะฮะเกิดจากการช่วยเขาเรียกช่วยเหลือกันค้ำจุนระบบมากกว่าการพยายามทำลายและการพยายามโกงนะครับคือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหวังคนดีมีอำนาจแล้วจะให้คนไม่ดีไม่มีอำนาจมันเพ้อฝันนะฮะ แต่สิ่งที่เป็นไปได้คือถ้าเราสามารถออกแบบระบบบางสิ่งบางอย่างเราสามารถทำให้ระบบนี้ไม่มีใครมาแทรกแซงมันได้นะโดยที่ระบบนี้เนี่ยให้รางวัลกับคนที่เลือกที่จะ cooperate หรือว่าให้ความร่วมมือกับมนุษยชาติเนี่ยมากกว่า ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ระบบที่เพ้อฝันอะไรมากมาย นะครับ จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยสังคมมนุษย์เนี่ยได้ประโยชน์นะสังคมมนุษย์ได้ประโยชน์จากการช่วยเหลือกันมากกว่าการทำลายกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราได้ประโยชน์จากการทำลายกันมากกว่า เราไม่มีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับเราฆ่ากันตายไม่เหลือแล้ว ซึ่งเรามีหลายครั้งที่เราฆ่ากันตายเยอะมากแต่ในที่สุดเราก็อยู่รอดด้วยการที่ในที่สุดแล้วเราก็มาช่วยเหลือกัน ทำไมล่ะทำไมเราถึงช่วยเหลือกันมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความดีหรือ altruism หรือความต้องการในการทำดีแต่มันเกิดขึ้นจากกลไกทางสังคมที่บอกว่า การช่วยเหลือกันนั่นแหละนะคือสิ่งที่ทำให้เกิด productivity เกิดผลประโยชน์มากที่สุดในสังคม แต่อะไรที่ทำให้เกิดความผิดเพี้ยนตรงนี้ก็อย่างที่ว่าคือมันมีความผิดเพี้ยนในโครงสร้างของระบบเกิดขึ้น การใช้กฎหมายบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้โครงสร้างของสังคมโครงสร้างของศีลธรรมมันเพี้ยนไปเนี่ยนะด้วยการเอากฎที่มนุษย์คิดขึ้นมาเอง impose ขึ้นไปแล้วบังคับให้คนทำอะไรที่ไม่ได้เป็นไปตามกลไกตลาดเสรีเนี่ยอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ทำให้บางครั้งการโกงระบบ หรือการหาช่องโหว่ในระบบเนี่ยมันคุ้มกว่า มันได้ผลตอบแทนมันได้กำไรมากกว่าการทำตามระบบ และเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้คนหวังที่จะหวังว่าคนจะทำตามระบบทั้งๆที่การทำตามระบบมันเป็นการลงโทษเขา และการคดโกงนะฮะการหาช่องว่าง การหาช่องโหว่และการเอาเปรียบระบบนั้นเนี่ยทำให้เกิดความร่ำรวยและเกิดความสำเร็จในชีวิต การที่เรามีกฎหมายที่ไม่เข้าใจ game theory นะฮะแล้วก็ไม่เข้าใจกฎของตลาดเสรีออกมาเนี่ยก็คือเน้นในการบังคับให้ผู้คนทำในสิ่งที่สังคมชี้ว่าเป็นสิ่งดีโดยที่มันไม่ได้มีผลดีใด ๆ เกิดขึ้นใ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 นเชิงของความพัฒนาตัวตนของเขาเนี่ยนะฮะ มันฝืนธรรมชาติแล้วมันทำให้เกิดความผิดเพี้ยนขึ้น มันกลายเป็นการลงโทษคนที่ทำตามกฎ แล้วเป็นการให้รางวัลกับคนที่แหกกฎเสมอ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกของกฎหมายของเราในปัจจุบันตอนนี้ทั้งโลกเลยนะฮะการทำตามกฎทำได้ยาก ทำได้ยากมากๆ แต่การแหกกฎนั้นเนี่ยนะฮะโทษของมันน้อยมากๆ เพราะว่าคนดีที่คุมกฎทั้งหลายเนี่ยดันเป็นคนไม่ชอบเผชิญหน้าใช่ไหมเวลามันมีใครแหกกฎหน่อยก็แค่ทำกฎให้มันเข้มงวดขึ้น แต่ว่าไม่ไปเอาผิดอะไรกับคนเหล่านั้น เพราะเขาอาจจะเป็นลูกคนนั้นพ่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่ง นะครับในที่สุดมันก็เละ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือกฎที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ใช่แค่การเงินแล้วนะกฎของสังคมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นั่นคือกฎของตลาดเสรีนะฮะนั่นคือกฎที่คนสามารถโหวตได้ด้วยเงินโหวตได้ด้วยการซื้อโหวตได้ด้วยการขายโหวตได้ด้วยการใช้เงิน และในสังคมแบบนั้นเนี่ยมันจะผลักดันให้คนเนี่ยหันมาช่วยเหลือกันมากกว่าที่จะหันมาทำลายกัน